สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการบันทึกรายการค้าในโปรแกรม SmartBiz นะคะ โดยรายการค้าที่เราจะบันทึกในวันนี้มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม จ่ายหนี้ให้บริษัท คาสิโอ มาร์เก็ตติ้ง ประเทศไทย จำกัด สำหรับ Invoice ตามใบรับวางบิล เลขที่อ้างอิง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองเก้า ลงวันที่ สิบห้า เดือนสอง ปี หกศูนย์ จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สองหกศูนย์เจ็ด ค่ะ เราจะมาดูการบันทึกรายการค้าในบัญชีกันนะคะ โดยรายการค้าเราจะไปบันทึกที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิก Workflow ค่ะ คลิกใบเสร็จสินค้านะคะ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ ในช่องเลขที่กับเลขที่อ้างอิงเราจะเว้นไว้ให้โปรแกรมรันเลขที่เองนะคะ ส่วนวันที่เอกสารเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง ปี หกศูนย์ ค่ะ ผู้ขายถ้าเราจำไม่ได้นะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ผู้ขายในที่นี้คือบริษัท คาสิโอ มาร์เก็ตติ้ง เราก็จะเลือกบริษัท คาสิโอ ค่ะ เราจะทำการค้นไว้ค้นใบวางบิลนะคะ เพราะเราเคยได้รับใบวางบิลเรียบร้อยแล้ว ใส่จุดและ Enter ค่ะ ช่องเลขที่ภายในให้เราใส่จุดและ Enter นะคะ ตามข้อมูลเลขที่อ้างอิงของใบวางบิลคือ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ เมื่อถูกต้องตรงกันแล้วก็กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะรันข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่องรายการจ่ายเราก็จะมาใส่ข้อมูลกันค่ะ ใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ประเภทเอกสารธนาคารให้เราใส่จุดและกด Enter ค่ะ ประเภทเอกสารธนาคารในที่นี้จะเป็น ซี ดับเบิลยู ถอนโดยเช็คจ่ายค่ะ เลขที่เช็คนะคะคือ สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองเก้า ค่ะ เช็คลงวันที่ สิบห้า เดือนสอง ปี หกศูนย์ ค่ะ สมุดบัญชีเงินฝากให้ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ ในที่นี้ข้อมูลบอกว่าจากบัญชีกระแสรายวันของบริษัทก็เลือกบัญชีกระแสรายวันค่ะ เมื่อลงบัญชีถูกต้องแล้วก็กด เอฟ สิบ ค่ะ เพื่อบันทึก เมื่อลงถูกต้องครบถ้วนทั้งสองอันแล้วนะคะ ก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกอีกครั้งค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าจอมาให้นะคะ ก็จะมีด้านเดบิตเจ้าหนี้การค้า ด้านเครดิตเช็คจ่ายรอนำเข้าบัญชีนะคะ กดอีกครั้ง กด เอฟ สิบ อีกครั้งเพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะยังไม่พิมพ์ข้อมูลนะคะ ยังไม่พิมพ์เอกสารเราก็จะกด No ค่ะ แล้วก็กด Escape ออกเพื่อเตรียมบันทึกรายการค้าในวันอื่นค่ะ ที่เราพิมพ์ข้อมูลไปเมื่อกี้ก็จะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape อีกครั้งเพื่อเตรียมบันทึกรายการค้าในวันอื่นค่ะ